สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทาง ลาวทีวี ลาว HD แล้วก็ ลาวสตาร์นะครับ แนวทาง ก็เป็นการคิดและการคำนวณ นำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกของวันที่ 2 กันก่อนเนาะ สำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับผลออก 528 92เสียดายตำแหน่งเนาะนะครับไปอยู่ด้านหน้านะครับ52ไปอยู่ในแถวหน้า 52ก็เลย เข้าวิ่ง อย่างเดียวนะครับเข้าวิ่งอย่างเดียวเลข5 52มันออก528ชุดวินไม่มีเลข8ก็หลุดไปเนาะ ครับ เข้าเลขวิ่งอย่างเดียวคือเลข5นะครับ ครับไปกันต่อที่ ลาว HD ผลออก 967 32 ตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ ก็มี9มี6แต่ไปอยู่ด้านหน้า นะครับ96ไปอยู่แถวหน้า ก็เข้าวิ่งเหมือนกัน ครับเสียดายนะครับ พอมันเข้าเนาะมันเข้าไปอยู่ด้านหน้าหมดเลย52ก็เข้า96ก็เข้าหลบไปอยู่ด้านหน้าหมดนะครับ ก็ถือว่าเข้า9วิ่งลูดอย่างเดียวเนาะ แต่ถ้าว่าใครกลับ เลข9กับเลข6นะครับก็มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันแต่รูด6ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ผลออก42272รอบนี้9ตัวเน้นไม่เข้าเนาะเข้า7วิ่งรูด ตัวที่ผมไม่ได้เน้น ครับ ชุดวินก็มีเลข7ตัวเดียวเนาะ ครับเข้าวิ่งรูดอย่างเดียว ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่3 ที่ 3 เดือน 9 2568 ครับ แนวทางลาวทีวี ลาวHD ลาวสตาร์ เรามาดูลาวทีวีเนาะ ชุดวิน 130 92 คือ 1 กับ 3 ก็เน้นในที่เลข 3 นะครับ เจาะ 3 ชุดก็มี 30 39 32 3 ตัว 032 หรือ 203 ก็ได้นะครับ 32 ชุดนี้เนาะนะครับ ไปกันต่อที่ลาว HD นะครับ ชุดวินวันนี้ได้เลข 03248 เลขเด่นใน 0 กับ 3 นะครับ เน้นในที่เลข 0 เจาะให้ 3 ชุดนะครับ ก็เป็น 02 04 08 3 ตัว จะไปที่ 503 ซึ่ง03ผมไม่ได้เจาะเนาะก็เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ03ก็จะเป็นชุดรองก็จะเป็นชุดนี้เนาะ 04 08นะครับวางไว้ ครับต่อที่ลาวสตาร์ชุดวินได้เลข 42567ก็เน้นในที่ เลข2เนาะ25 26 27 3ตัว026นี่เนาะ นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีมีโชค ในวันที่ 30 วันที่ 3 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับโชคดีกันทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ